หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโดดไปโดดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโดดไปนะครับโดดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดย้ายที่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอีกรอบหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแขนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเรียงหนึ่ง สอง บน เอ้าล่างบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เสร็จแล้วเก็บทัดไว้ เก็บทัดไว้เก็บทัดไว้ <laughs> ใครยังไม่เหนื่อยขอเสียงหน่อยครับ คนไหนเหนื่อยแล้วขอเสียงหน่อยเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเดี๋ยวเราจะออก step mambo นะครับเนาะแล้วก็ cool down เลย ห้า หก เจ็ดตรงเจ็ดบ่าย เดินตัว V แล้วก็สามแผ่น ออกซ้ายก่อน หนึ่ง สอง สามเยี่ยมมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแขนเยี่ยมมาก โอ้ หนึ่ง สอง สามหนึ่ง สองทีละแขนทีละแขน ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ออกแมมโบ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดสองแขนมาหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดไม้ทิ้งไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโยกไว้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีละข้างนะครับอย่างไปสุดๆนะไม่ต้องกำหนดทิศทางของมัน ปล่อยมันไปตามธรรมชาติแรงๆ